เด็กชายสุวชัช แซ่โซ้ง พิการซ้อน จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน การแข่งขันชี้หรือบอกชื่อจากบัตรภาพ หมวดสัตว์ หมวดผลไม้ หมวดของใช้ในชีวิตประจำวัน ช่วงอายุ 3-6 ปี เริ่มครับ
หมู หมู ไก่ แมว ปลา หมา ส้ม มะละกอ มะละกอ มะม่วง มะม่วง แตงโม กล้วย แก้วน้ำ เสื้อ รองเท้า จาน จาน แปรงฟัน